เอาละมาดูคู่เปิดหัวครับมวยไทยพันธมิตรแนะนำตัวหน่อยน้องชาย
สวัสดีครับโดนัท ย.อันดามันครับ
ว่านี่คือมวยพี่หมูใช่ไหมสนับสนุนนะวันนี้เจอใคร
เจอกับเนี่ยครับเพชรอนันต์ครับ
เพชรอันร้อยเท่าไหร่วันนี้
102ครับ
เราตอนนี้เราเกินอยู่เท่าไหร่
เรียนอยู่ .6ครับ
.6ไม่น่าจะมีปัญหานะเราซ้อมอยู่ที่
อยู่หมู่บ้านกีฬาครับ
จังหวัด
กรุงเทพนี่ครับ
กรุงเทพนะเราเป็นมวยสไตล์ยังไง
ต่อยได้หมดนะครับ
ฝีมือก็ได้ครบเครื่องเข่าก็ได้บ้างอาวุธหลักๆของเราอะไร
ตีครับ
ตีนะคู่ต่อสู้เคยเห็นคลิปไหม
เคยครับ
เขาเป็นมวยประเภท
มวยเข่าครับ
มีอะไรน่ากลัวบ้าง
น่าจะเข่าครับ
เขาเจอเข่ามวยเจอมวยเข่าเราทำไงแก้ไง
เราก็ไม่ต้องสู้ไหนมากครับ
อ๋อคือว่าไม่ได้สู้ในถีไปก่อนอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
พิษณุโลกครับ
สูง
สูง163
น้ำหนักปล่อยๆล่าสุดชกไว้ที่
51ครับ ชกที่นี่แหละครับ
เป็นไงผลงาน
ชนะครับ
ชนะมากี่ไฟต์ติดละ
2ครับ
ล่าสุดร้อยเท่าไหร่
ร้อยอะไรวะ
101วันนี้102ก็โตวันโตคืนนะอ่ะชอบไหน101กับ102เนี่ยไหนชอบไหนวันนี้ชอบไหม
101 ไม่ชอบครับ
ไม่ชอบ <laughs> เอาลูกหลานจังหวัด
พิษณุโลกครับ
อ้าวชนะมากี่ไฟต์แล้วเนี่ย
2ครับ
มาที่นี่กี่ครั้งละ
มา3
นี่ครั้งที่4เหรอโอ้ชินสนามแล้วนะกองเชียร์นี่เสียงเจี้ยวนะคิดว่าได้ชิมไหมวันนี้
น่าจะได้ครับ
เอาไว้สัก 6-7 กำปั้นได้ไหม
ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับคนจังหวัด
ฝากเป็นกำลังใจให้นะครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคไปเราต่อขอบคุณมากครับผมอาจารย์ครับ
ครับผมเพชรอนันต์ ท.พราน47ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
เป็นเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอนที่ค่ายศึกวิลายินครับ
อยู่ที่จังหวัด
พัทลุงครับ
ก็อยู่ที่นู่นเลยเนาะ
ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างอยู่นั่น
ซุปเปอร์บอลครับซุปเปอร์บอลศึกวิลายินครับ
ก็คือเพื่อนพี่ๆในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
16ครับ
เราสูงเท่าไหร่
168ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมากี่กิโลครับ
49 50
เราหมดสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เรามาเจอกับโดนัท
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
อันนี้คือครั้งแรกเลยแล้วเราได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขามายัง
ครับ ศึกษา
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
มวยเข่าเหมือนกันครับ
แล้วอ๋อเข่าชนเข่าเลย
ครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงเด็กเข่า
ฝีมือครับ
ก็อ๋อมีเสริมฝีมือขึ้นมาเสริมอาวุธอะไรขึ้นมาไฟนี้
ต่อยซ้ายเตะซ้ายครับ
อ๋อเสริมมาเนาะ ล่าสุดเลยเราต่อยไปที่
ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยที่ราชดำเนินต่อยกับ
สิงห์สำโรงครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
102 ปอนด์ครับ
102 ปอนด์ก็คือเวทนี้เลยเนาะแล้วเมื่อเช้านี้สอบหนักเป็นไงเกินหรือขาด
เกณฑ์อยู่
0.4
4.4
ใช่ไหมก็คือเดี๋ยวมาวิ่งตอนเช้าร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว สมบูรณ์แข็งแรงเต็มร้อยแล้วเนาะ
ครับ
ไฟนี้พร้อมเอาชนะกับค่าย
ครับเต็มที่ครับ
ไฟนี้เราคุมมากี่กิโลครับ
3 โล
3 โลได้เราต่อยมวยมารู้ๆหมดเลยตอนนี้เท่าไหร่แล้วประมาณ
23ครับ
23 ไฟเราคนจังหวัด
จังหวัดยะลาครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับคืนนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเควันนี้ขอให้น้องโชคดีนะวันนี้เปิดหัวคู่แรกด้วยนะ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ